ฟังก่อนนะ แก้วต๋าลูกฮัก แม่ห่วงเจ้านัก อยากจักสั่งสอน จุ่งเก็บไปกึ๊ด เป๋นอุทาหรณ์ อย่าได้ตัดรอนกำสอนแม่เจ้า กำอู้บางกำจี้นำลูกเต้า อาจจะฟังเอาบ่เพราะ แต่ก็จริงใจ๋ต่อลูกแต๊เนาะ เจาะจงหื้อเจ้าได้ดี แม่อาบน้ำฮ้อนมาก่อนหลายปี๋ เรื่องฮ้ายเรื่องดี มีในปุ่มเสียง บ่ได้เป๋นเหมือนนกแลนกเอี้ยง ตี้ส่งสำเนียงกล่าวตั๊ก หื้อตั้งใจ๋ฟังเน่อนายลูกฮัก อย่าลักออกเส้นแม่วาง แม่ห่วงเจ้านัก ตึงฮักตึงขาง เป๋นสาวเป๋นนาง ระวังตั๋วน้อย อย่าหื้อป้อจายเกาะหวั่นเกี่ยวก้อย มันบ่น่ากอยแบบนี้ อย่าเจื้อเปื้อนฝูง จักจวนเซ้าซี้ ไปแอ่วหั้นนี่เน่อนาย เพราะนอกบ้านนั้น ภัยมันมีหลาย และก็เสียดายเงินทองตวยเจ้า เลิกจากโรงเรียนขอหื้อลูกเต้า ฮีบปิ๊กบ้านเฮาอย่าจ๊า จ้วยแม่เยียะก๋าน เก็บผักใส่ซ้า ซักผ้ารีดผ้า ทำครัว รดน้ำต้นไม้ ล้างถ้วยหอบหลัว ลูกอย่าไปมัวสุมหัวดื้อด้าน ถ้าหากว่าครูเปิ้นสั่งก๋านบ้าน หรือมีโครงงานหื้อเยียะ ก็หอบเอางานตังหลายนั้นนะ มาเยียะตี้บ้านเฮาเน่อ บ่ควรไปฮับกำเปื้อนเสนอ นัดกั๋นไปเจอตี้นี่ตี้หั้น เยียะไปเล่นไป เดี๋ยวใจ๋บ่มั่น ต้องเยียะหลายวันไปนัก อยู่ในวัยเฮียน อย่าริมีฮัก จักเสียคนได้เน่อนาย เฮาเป๋นญิงนี้ มีแต่เสียหาย นิสัยป้อจายมักหันแก่ได้ เดี๋ยวเกิดพลั้งเผลอ เสียตั๋วต้องใส บ่มีอันใดแทนทด เสียตึงเวลา เสียอนาคต เสียหมดทุกข้อดีงาม เป๋นแม่ญิงนี้ น้ำสี่เฮือนสาม ต้องพยายามฝึกไว้ครบถ้วน อย่าหื้อข้อใดปุดหายขาดดุล ถึงจะเปิงกวนนาฮัก น้ำนึ่งน้ำคำ ยามจ๋าปากตัก ฮู้จักเอ่ยเอื้อนพาที บ่อู้ลามก หยาบคายบัดสี อู้แต่กำดี บ่มีแดกยอ น้ำสองน้ำใจ๋ จ๋ำไว้แถมข้อ ควรมีเปียงปอแต่ตัก คนมีน้ำใจ๋ ใผๆ ก็ฮัก ฮู้จักโอบเอื้อเจื้อจุน หันคนยากไร้ ควรได้เกื้อหนุน ก็จักเป๋นบุญกับเฮาเน่อเจ้า น้ำสามน้ำมือ ก๋านทำกับข้าว เลี้ยงครอบครัวเฮาใหญ่ย้อน เสน่ห์นารีอยู่ตี้ป๋ายจ๊อน มัดใจ๋กู้อ้อนแป้งปัน น้ำสี่น้ำใจ๊ อย่าได้ขาดกั๋น บ้านใผบ้านมัน อย่าหื้อขาดหม้อ แขกไปใผมานั่งท่าจอก็ มีน้ำไว้รอต้อนฮับ ส่วนว่าเฮือนสาม ต๋ามข้อบังคับ จะจับมาอู้หื้อฟัง นึ่ง เฮือนนอนใน ตังหน้าและหลัง หื้อเจ้าระวังกวาดถูใจ๋ใจ๋ ต๋ามคือต๋ามแป ดูแลชิดใกล้ หมั่นปัดกวาดใยกำปุ้ง แป้นปื้นแป้นฝา อย่าปล่อยฝุ่นฟุ้ง จะเกิดเรื่องยุ่งตวยมา บ้านเฮือนหากฮก ผ่อบ่งามต๋า แถมนำโรคามาสู่ตั๋วเจ้า เฮือนซองเฮือนก๋าย ควรได้ผ่อเฝ้า ดูแลตั๋วเฮาหื้อนัก แม้นว่าหน้าต๋าจะอัปลักษณ์ บ่งามผ่องแผ้วเต้าใด ต้องหมั่นอาบน้ำ ผิวพรรณสดใส ขัดถูขี้ไคลออกไปหื้อเสี้ยง นิ้วตี๋นนิ้วมือสะอาดเกลาเกลี้ยง ตัดเล็บหื้อเปียงกั๋นไว้ เล็บตี้ไว้ยาว บ่มีจ่องใจ๊ แถมยังต้องได้ระวัง มัวแต่แต่งเล็บ บ่ได้ก๋านหยัง เป๋นขี้ต๋าจังของหมู่คนเฒ่า เฮือนตี้สามคือเฮือนผมเฮือนเฝ้า อยู่บนหัวเฮานี่แหละ ผมดำผมแดง ผมแห้งผมแจ๊ะ ผมแกะผมเก๊าผมเปีย มันอยู่สูงแต๊ แต่ถ้าแห้งเสีย ปิวเหี่ยตกไป ใส่ถ้วยกับข้าว ก๋ายเป๋นของจัง น่ารังเกียจเจ้า หื้อระวังเอาเรื่องนี้ ถ้อยสุนทรแม่สอนกล่าวจี้ ขอจบเต้าอี้วางลง ขอลูกจงเก็บไปคิดหน่อย ขอจบค่าวจ๊อยก่อนแลนายเฮย